สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ลูกค้า FC ทุกๆท่านนะคะที่มีใจรัก6ล้อดัมนะคะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันที่อู่หรรษานะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ หลายท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ถามหารุ่นนี้กันเยอะมากนะคะ วันนี้ทางอู่หรรษาของเราก็มีให้ลูกค้ามาเลือกชมรับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็น Isuzu Rocky เครื่อง 6HE 195 แรงม้าค่ะ มาเป็นคัสซีนอกนะคะ หัวท็อปด้วยนะคะ รุ่นยอดฮิตนะคะของยุค 90 ก็ว่าได้นะคะ 10 ปี 20 ปีให้หลังนะคะ ก็ยังมีลูกค้านะให้ความนิยมอยู่นะคะ สอบถามกันมาเยอะค่ะ วันนี้เราเห็นรถสภาพสวยๆนะก็อยากเอามาให้พี่น้องนะคะ ได้รับกลับไปไว้ใช้งานกันค่ะ ตัวนี้เป็นล็อกกี้ตาหวานหัวท็อปเนาะเครื่อง 6HE 1 ค่ะ ถ้าทำเป็นรถดัมพร้อมใช้งานนะคะ จบอยู่ที่ 800,000 บาทถ้วนค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะ ภายในหัวเก๋งเครื่องแล้วก็คัสซีรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูหัวของคันนี้กันก่อนเนาะหัวตัวนี้เป็นหัวสีแดงคาดสีครีมมาจากญี่ปุ่นค่ะ ขากระจกเป็นกระจกไฟฟ้าตัวท็อปเลยนะคะสำหรับล็อกกี้คันนี้นะคะ คัสซีเป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ยาวเกือบ 7 เมตรได้ค่ะ ยาวเต็มทั้งเส้นเป็นแหนบมาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ภายในนะคะล็อกกี้นะคะ เป็นรถที่ รุ่นบุกเบิกเลยนะคะ ที่ทำรถดัมมานะคะ สภาพนี้ก็ถือว่าสวยมากนะคะ ลูกค้า ข้างบนหัวเก๋งค่ะ ประมาณนี้เลยเป็นหัวท็อปตัวท็อปเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเบาะนะคะ หรือว่าพวกคอนโซลตรงนี้ค่ะ ข้างหน้านะคะ ถ้าอยากหุ้มเป็นหนังเหมือนตัวเบาะรถ ทางอู่ก็สามารถทำให้ได้นะคะ ในราคา 800,000 บาทถ้วนค่ะ ถ้าชอบก็มาดูหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สภาพหัวเก๋งล็อกกี้คันนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ประตูนะคะฝั่ง คนขับค่ะ เดี๋ยวดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ คัสซีสวยมากค่ะ หน้าเต็มทั้งเส้นเลยนะคะ ถังลมค่ะ เป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ ลูกค้า แบตยังไม่มีมานะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จก็จะใส่เป็นแบตใหม่ให้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูคัสซีรอบๆคันกันเลยค่ะ เป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ลูกค้า สภาพคัสซีค่ะ ตัวนี้นะคะเพลาท้ายของล็อกกี้คันนี้นะคะ ประมาณนี้เลย คัสซีสวยตลอดเส้นเลยค่ะ เป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ลูกค้า ยาวๆเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเลื่อนช่วงเป็นรถดำนะคะ ก็ตัดทิ้ง ขายเป็นเศษเหล็กนะคะ ตัวนี้ ถังน้ำมันมาเป็นถัง100 ลิตรค่ะคันนี้ เดี๋ยวเลื่อนช่วงเข้าถังน้ำมันก็ขยับไปอีกนิดนึงค่ะ ข้างล่างหัวเก๋งนะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับล็อกกี้คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 6HE 1 ฝาแดงค่ะลูกค้า 195 6 สูบปั๊มสายนะคะ ฝาแดงค่ะ สภาพรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะ ประมาณนี้เลย ทั้งเครื่องคัสซีนะคะ แล้วก็หัวเก๋งค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างเนาะตัวนี้ เป็นหัวท็อปนะคะ ลูกค้า สภาพหัวค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ สวยอยู่เนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูเครื่องกันอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เครื่องสวยนะคะ ลูกค้าฝาแดงค่ะ อีกฝั่งขวานะคะ ตัวนี้ ถ้าใครชอบรุ่นนี้อยู่ตามหาอยู่นะคะ แวะมาดูตัวจริงได้นะคะ ลูกค้า สั่งจองสเปคกันได้เลย ฝากถึง ลูกค้าแล้วก็ FC ด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่ เข้ามาถามหาล็อกกี้นะคะ ทางอู่มีมาสวยๆนะคะ ให้ได้รับกลับไปไว้ใช้งานกันตอนนี้ล็อกกี้1คันเป็นหัวท็อปตาหวานเครื่อง 6HE ฝาแดงเนาะ พร้อมใช้งานนะคะ จบที่ 800,000 บาทนะคะ อะไรแต่งเต็มให้เลยค่ะลูกค้าชอบแบบไหนมาสั่งได้เลยค่ะ คันนี้สวยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ